ขอบคุณมากนะคะ ถ้าเมื่อกี้ไม่ได้คุณช่วยไว้อะคงแย่แน่เลย
ไม่เป็นไรครับ แล้วนี่คุณกลับไงล่ะครับ ให้ผมไป
แฟนมารับค่ะ
ครับ
นี่ไงแฟนมารับพอดีเลย ไปละ
เดี๋ยวไม่สบายนะ รู้มั้ยว่าน้ำอาจมีไวรัสเป็นร้อยชนิด
ถ้าอยากดูหนังดราม่าน้ำตาตกใน
ที่ทำให้เกิดไข้หวัดได้
ICT ก็มี กับงานพี่ครับขอ educate ได้ไหมครับ งานฉายภาพยนตร์สั้นสุนทรนิพนธ์จากเอกภาพยนตร์ ICT ศิลปากร วันที่ 22-26 พฤศจิกายน ที่ BACC ชั้น 1 งานนี้เข้าชมฟรี